Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎทั้งหลายประจำปักแรกตุลาคม หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายนะคะ ชาวราศีกรกฎปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ชาวราศีกรกฎ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ สถานการณ์แรกขอเป็นสถานการณ์ของคนโสด ให้ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมสถานการณ์ปัจจุบันของท่านหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ชาวราศีกรกฎ สามไม้เท้า Wheel of Fortune ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ การเดินทางไกลค่อนข้างบ่อยนะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย อยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยได้มีปากมีเสียงหรือไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง มักจะถูกโดนบงการจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องของการงาน หัวหน้างานนะคะ หรือว่าครอบครัวเอ่ยก็ตาม ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่เป็นตรงขอตรงตัวของตัวเองเนาะ ความคิดต่างๆนะคะ ออกเบื่อๆนายๆหน่อยกับชีวิตกับความรู้สึกนะ ช่วงนี้คนโสดไม่ค่อยอยากจะมีใครเข้ามาเลย แล้วก็กลัวกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเรื่องมือที่สามด้วยแหละในช่วงนี้นะคะ ยังเป็นการรอคอยเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างอยู่ในชีวิต ก็เลยยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกในเรื่องของความรักมาเป็นที่หนึ่ง มาเป็นปัญหาของชีวิตสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎแล้วก็ใครหลายๆคนยังอยู่ในช่วงของการเดินทางด้วยแหละนะ ยังอยู่ในช่วงของการเดินทาง ตอนนี้เองไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครสักเท่าไหร่ ยังเหนื่อยหน่ายกับความรัก ยังเหนื่อยหน่ายกับตัวเองอยู่เลยนะคะ กำลังเดินหาความฝัน กำลังเดินหาความสำเร็จ ยังอยู่ในช่วงพักใจอยู่นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็ยังมีรักเก่าๆเข้ามา ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งไม่อยากจะมีใครเลยในช่วงนี้ หรือใครหลายๆคนในช่วงนี้ก็ยังแอบห่วงตัวเอง ยังแอบกลัวว่าตัวเองจะมีแฟนอยู่เหมือนกัน ยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้ หรือใครหลายๆคนยังรอรักครั้งเก่าอยู่ไหมคะ ชาวราศีกรกฎ อืม เนาะยังดูยังเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์อยู่เลยนะคะ ยังไม่อยากจะเปิดตัวกับใครในตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ค่อยที่จะถูกใจสักเท่าไหร่ อยากจะคิดไปก่อนในเป็นเพื่อนเป็นไปก่อนเป็นคนร่วมงานกันไปก่อนอารมณ์นั้นน่ะเนาะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้ความรักของคุณไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะคะ โดดเด่นแต่ตัวเองมากกว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การรอคอยอะไรบางอย่างกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้เรื่องของความรักเนี่ยไม่โดดเด่นเอาซะเลยนะ ชาวราศีกรกฎมีคนเข้ามาบ้างแหละ แต่คนที่เข้ามาคุณก็รู้สึกว่าเขาเหมือนกับเข้ามาแค่อยากจะเรียนรู้กับเรา เหมือนเข้ามาเอาเปรียบความรู้สึกเราไหม เหมือนต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กันสักเท่าไหร่นะคะ ยังเป็นเรื่องเก่าๆกลับเข้ามาอยู่เนาะ ยังเป็นเรื่องราวเก่าๆรักครั้งเก่าวนๆกลับเข้ามาอยู่นะคะ ยังไม่ได้จบดีสักเท่าไหร่ตัวเองก็รู้สึกว่าเบื่อ อยากจะหยุดหรืออยากจะไปต่อหรือว่ายังไงอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ มันยังมีอยู่ในความรู้สึกของเราในช่วงนี้นะ ชาวราศีกรกฎเอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยยังโฟกัสกับเรื่องของการทำงานอยู่เลยนะคะ โฟกัสในเรื่องของการทำงาน โฟกัสในตัวเองยังอยากจะเดินตามฝันอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ หลายๆคนก็มีการเดินทางเกิดขึ้น มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น ตัวเราเองในตอนนี้เรายังไม่อยากที่จะโฟกัสอะไรกับใครอ่ะเนาะ ชาวราศีกรกฎ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบของคนโสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะมาดูที่คนมีคู่กันบ้างนะคะชาวราศีกรกฎปักแรกตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่ค่ะคนมีคู่ชาวราศีกรกฎช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยมาดูหน่อยสิพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะคนมีคู่หกถ้วยนะคะราชินีถือเหรียญ Magician ช่วงนี้เข้าใจกันค่อนข้างที่จะดีนะคะคุณเองมีเวลาเข้าหากันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคนรักค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณในหลายๆเรื่องแต่ก็มีบางเรื่องนะนัดไม่เป็นนัดสัญญาไม่เป็นสัญญาก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องบางอย่างทำให้คุณผิดหวังในความในคำสัญญาอยู่นะคนรักช่วงนี้มีอะไรสัญญาไว้กับคุณช่วงนี้อาจจะมีการผิดนัดผิดสัญญาเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆตอนนี้ตัวของคนแล้วก็คนรักเองคู่รักของคุณเองเนี่ยเริ่มที่จะหันกลับมาทบทวนในเรื่องราวเก่าๆในเรื่องราวต่างๆเริ่มเอามาย้อนคิดดูแล้วก็อยากจะพัฒนาต่างฝ่ายตอนนี้ค่อนข้างที่อยากจะพัฒนาตัวของ ต่างฝ่ายต่างอยากยังอยากจะพัฒนาตัวของตัวเองแล้วก็มีการวางแผนกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นว่าจะทำยังไงไม่ให้เกิดรอยเดิมไม่ให้เกิดซ้ำแบบเดิมในแบบอดีตที่ผ่านๆมาคุณหลายๆคนในที่นี้ชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นเพราะว่ามีการวางแผนเรื่องการมีบุตรมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานมีการวางแผนเรื่องความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวกันด้วยหรือเปล่านะคะเลยย้อนเอาเรื่องราวในอดีตต่างๆมาคิดมาทบทบทวนมาวิเคราะห์ดูแล้วพยายามคุยกันหันหน้าคุยกันนะคะดูเหมือนกับช่วงนี้จะมีการเรียกกันมาคุยกันคุยกันมากขึ้นพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันต่างไปจากเดิมพยายามหาความมั่นคงให้กับชีวิตหาความมั่นคงให้กับอนาคตมากขึ้นนะคะคนรักของคุณเนี่ยเริ่มจะมีความสม่ำเสมอเริ่มยึดมั่นเริ่มยึดหลักในการเก็บเงินอาจจะคุยกันเรื่องของการเก็บเงินคุยกันเรื่องของปัจจุบันมากขึ้นว่าเราจะต้องเก็บเงินยังไง นะคะ แนวโน้มของชีวิต การพัฒนาของชีวิตต่างๆในช่วงนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน คุณกับคนรักของคุณก็จะคุยกันมากขึ้น แต่ก็จะมีบางเรื่องนะคะ ที่ต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกว่าของต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกว่าบางทีเราก็น้อยอกน้อยใจว่าคนรักของคุณเนี่ยเข้าใจแต่ตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป บางครั้งก็มีบ้างแหละผิดนัดผิดเวลานะคะ ให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงมากกว่า รักสังสรรค์รักปาร์ตี้ยังดูสนุกสนานอยู่เลยนะปัญหาต่างๆ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างอึดอัดใจไหม เราเองยังต้องทำเป็นปิดหูปิดตาไม่รับรู้กับปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่โดยรวมแล้วนะคะ คนรักกับตัวของคุณเอง ชาวราศีกรกฎก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆกัน มีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็คอยช่วยกันแก้ไขปัญหา ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างจะไม่ค่อยพูดจากันบ้างนะคะ ดูช่วงนี้ถ้าเวลางอนกันของคุณเนี่ย ก็จะเริ่มหวงของกันเกิดขึ้น ก็จะเริ่มทบทวนเรื่องราวเก่าๆ ขุดเรื่องราวเก่าๆกลับมาพูดกันบ้าง ทำให้เกิดอาการน้อยอกน้อยใจ เริ่มมีการกลัวบ้างแหละ เนาะ ชาวราศีกรกฎก็เริ่มมีการกลัว เริ่มมีการหึงหวงเกิดขึ้นนะ ช่วงนี้คู่รักหรือตัวคุณเองอาจจะเกิดการหึงหวงเกิดขึ้น เนื่องจากว่าอาจจะมีการเข้าหาสังคม หรือว่ามีการปาร์ตี้สังสรรค์ทำให้เรามีการหึง มีการตามกันเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคนรัก ต่อกันที่สถานการณ์ของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Chariot ค่ะ The Empress ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อืม เด็กถือเหรียญนะคะ ห้าไม้เท้าช่วงนี้ ใครกำลังคุยกับคนทางไกลอยู่ไหม คุณกำลังคุยกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ดูเหมือนกับตัวคุณเองแล้วนะคะ ยังไม่ได้อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักมากนัก แต่ก็อยากจะเปิดใจ แล้วตัวคุณเองนะตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากที่จะยึดติดกับเรื่องราวในอดีตทั้งของตัวคุณเอง หรือของตัวคนที่เขากำลังจะเข้ามาหาคุณในตอนนี้ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ในตอนนี้นะคะอยากที่จะลืมเรื่องราวในอดีตเราเองก็ไม่ได้คิดมากไม่ได้วิตกกังวล เราก็พร้อมที่จะเป็นอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีอดีตหรือว่าไม่ว่าเขาจะมีอะไรที่ผ่านมาในอดีต ณ ปัจจุบันสถานะเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม เหมือนตอนนี้คุณเองเนี่ยยังไม่ได้คิดถึงขั้นที่อยากจะเป็นแฟนกับคนคนนี้ หรืออยากจะชัดเจนกับคนคนนี้ แต่เพียงแค่รู้สึกว่าอยากจะมอบความรู้สึกดีๆ อยากจะเป็นคนนึงที่คอยรับฟังปัญหาให้เขาหายเหน็ดเหนื่อยหรือตัวคุณเองก็ตาม ที่เจอกับปัญหาต่างๆมาแล้วเราก็อยากจะระบายให้ใครสักคนนึงฟัง ให้มันสบายใจเพียงแค่นั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณในตอนนี้ดูเป็นตัวคุณเองมากกว่านะ ชาวราศีกรกฎที่ยังไม่ได้พร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน นะคะ ยังค่อนข้างอึดอัดใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ที่เจอในปัจจุบัน อาจจะเป็นเพราะคุณเองมีความกลัวด้วยนะคะ กลัวที่จะผิดหวังกับเรื่องของความรัก กลัวที่จะต้องมีปัญหากับเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวส่วนตัวของตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจรับใครเข้ามา แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเด็ดขาดที่จะพร้อมเปิดใจให้กับคนนี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่ไม่ คนที่ไม่อยากจะชัดเจน คนที่ไม่ต้องการที่จะชัดเจนอาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าชาวราศีกรกฎนะคะ ลองทบทวนดูดีๆเนาะ มันมีบางเรื่องที่คุณค่อนข้างอึดอัดใจในตอนนี้นะ พอเขาตั้งใจที่จะขอคุณจีบคุณแบบเป็นจริงเป็นจัง พร้อมที่จะอยู่ข้างๆกับคุณ พร้อมที่จะช่วยคุณในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่คุณยังกลัวอยู่นะคะ กลัวความผิดหวัง กลัวว่าความรักมันจะเป็นแบบเดิม กลัวว่าปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะจบลงไม่ดี กลัวว่าเขาจะหลอกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนคุยในฐานะแค่นี้ก็รู้สึกโอเคแล้ว กลัวว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่โกหกปิดบังกัน หรือตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อม ที่จะเปิดเผยเรื่องราวในใจของคุณทั้งหมด หรือปัญหาของคุณทั้งหมด ให้กับคนคนนี้ได้รับรู้อารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย คนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาดูเหมือนจะชัดเจนนะ เขาค่อนข้างที่จะโอเคกับคุณนะคะ จริงจังจริงใจพร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะไปต่อถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะไม่พร้อมก็ตาม แต่ดูแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งนี้ คนที่จะเป็นคนปฏิเสธอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเนาะที่จะปฏิเสธความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะชอบในการอ่านไพ่ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ขอบคุณค่ะชาวราศีกรกฎขอบคุณค่ะ